หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบแปดไปสอดส่องกันเถอะ ท่านแม่ของกังจือแสดงท่าทางพึงพอใจเด็กคนนี้เหตุใดถึงพกโชคดีไว้กับตัวได้ถึงเพียงนี้เรื่องดีๆเช่นนี้ผู้อื่นควานหาแทบตายยังไม่แน่ว่าจะคว้าไว้ได้ นางกลับได้มาอย่างง่ายดายดีเลยฤดูใบไม้ผลิปีหน้าเจ้ากับเมียของเจ้าก็ไปที่เมืองเหยียนเฉิงด้วยกันไปเช่าเรือนอยู่กันสองคนเจ้ายังมีพละกำลังไม่ต้องกลัวว่าจะหางานไม่ได้ พี่ชายทั้งห้าของหลิวกังจือแต่งงานออกเรือนมีสะใภ้กันหมดทุกคนเขาเห็นมาเยอะแล้วเรื่องปัญหาความขัดแย้งของแม่ผัวและลูกสะใภ้ ถึงแม้ทั้งสองฝ่ายจะไม่ได้เกลียดชังกันแต่การอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวใหญ่จะมากจะน้อยย่อมต้องมีเรื่องราวกระทบกระทั่ง ฉะนั้นเขารู้ดีว่าจะจัดการเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างแม่ผัวและลูกสะใภ้ยังไงถ้าหากบุตรชายรู้จักการปฏิบัติตัวความขัดแย้งระหว่างแม่ผัวกับลูกสะใภ้ก็จะลดลงไปมาก ถ้าเช่นนั้นเรื่องสะใภ้ที่เพิ่งแต่งเข้ามาใหม่อยากจะออกไปทำงานข้างนอกก็ถือคลี่คลายอย่างสมบูรณ์แบบแล้วไม่ใช่หรือ หลังจากที่ท่านอาอิงมาทำงานที่โรงงานยานางก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นหัวหน้ากลุ่มเล็กๆส่วนหลิวกังจือก็ถูกกู้เยี่ยนแนะนำให้ไปทำงานที่โรงกลั่นสุราทำงานเป็นพนักงานโรงกลั่นสุราเดือนเดือนหนึ่งก็ได้ค่าแรงหนึ่งถึงสองตำลึง ท่านอาอิงรู้สึกซาบซึ้งในความเปิดกว้างของแม่ผัวเดิมทีนางตั้งใจจะเอาเงินครึ่งหนึ่งของค่าจ้างส่งกลับบ้านเพื่อเอาไว้ใช้จ่ายในครอบครัวทว่าถูกหลิวกังจือห้ามเอาไว้ เขารู้ว่าบรรดาพี่ชายของเขาเป็นคนดีแต่พวกพี่สะใภ้กลับเห็นแก่ตัวถ้าให้เงินไปเกรงว่าจะไปทำให้พวกพี่สะใภ้ได้ใจใหญ่และอาจจะกลายเป็นปัญหาต่อไปในภายภาคหน้า การเลี้ยงดูพ่อแม่เป็นเรื่องที่สมควรทำอยู่แล้วแต่ถ้าจัดการไม่ดีเขาอาจจะต้องเลี้ยงเหล่าพี่ชายกับพี่สะใภ้อีกด้วย ในช่วงวันหยุดตรุษจีนพวกเขากลับมาที่บ้านเกิดหลิวกังจือได้นำเงินบางส่วนที่ทั้งสองคนเก็บออมไว้ออกมาและซื้อที่ดินที่งามๆให้กับครอบครัวสองสามหมู่ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเกษตรกรคืออันใดหน้าหรือแน่นอนว่าคือทุ่งนายิ่งมีนามากเท่าไรก็ยิ่งเก็บเกี่ยวได้มากเท่านั้นและครอบครัวก็จะมั่งคั่งขึ้น และด้วยเช่นนี้ไม่เพียงแต่พ่อแม่ของกังจือเท่านั้นที่มีความสุขแต่ยังรวมถึงพี่ชายและพี่สะใภ้ของเขาด้วยสภาพชีวิตของตระกูลหลิวเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเรื่อยๆและค่อยๆกลายเป็นตระกูลเศรษฐีของหมู่บ้านผู้คนในหมู่บ้านพากันทอดถอนใจว่าตระกูลหลิวนั้นตกแต่งได้สะใภ้ดีคนในบ้านถึงได้รับอานิสงส์มาด้วย แต่แน่นอนว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องในอนาคต ในส่วนของแม่นากู้เยี่ยหลังจากเข้าร่วมงานแต่งงานของท่านอาอิง นางก็ไม่พูดถึงเรื่องกลับไปยังเมืองเหยียนเฉิงเลย วันๆเอาแต่ขึ้นไปเก็บของบนเขากับพวกสาวๆในหมู่บ้านเก็บเห็ดเก็บพืชผักสมุนไพรไปเรื่อยๆใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย วันนี้นางบอกกับฮวาห้าวและป้าเหยียนว่านางจะออกไปเที่ยวคนเดียวเดิมทีฮวาห้าวอยากจะติดตามไปด้วยแต่เมื่อเห็นแม่นางยืนกรานไม่ยอม จึงต้องตามใจนางหาวห้าวมองไปทางองค์รักลับที่ซ่อนตัวอยู่ย้ำเตือนด้วยสายตาดุเดือดว่าต้องปกป้องแม่นางให้ดี อินหงอยากจะแหงนหน้าขึ้นไปบนฟ้าแล้วร้องโหยหวนด้วยความคับแค้นเห็นอยู่ชัดๆว่าเขาซ่อนตัวอย่างลึกลับสุดๆแล้ว แต่เหตุใดยายสาวใช้คนนี้ถึงหาเขาเจอตลอด ฮวาห้าวเจ้าซ่อนแต่หัวไม่ซ่อนหางเองนี้จะมาโทษข้าไม่ได้ วันนี้กูเยี่ยนำห่อผ้าเล็กๆติดตัวไปด้วยหอบเจ้าแมวดำตัวน้อยเดินทางออกจากหมู่บ้านชิงซานโดยมีหาวห้าวคอยมองตามหลังจากนางงอกมาจากหมู่บ้านไม่นานก็เลี้ยวเข้าในภูเขา เสี่ยวมั่วแปลงร่างกู้เยี่ยวางแมวดำน้อยลงบนพื้นอันที่จริงนางสามารถกินยาเร่งความเร็วได้ แต่ในเมื่อมีเสี่ยวมั่วที่สามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ยักษ์ย้ายอยู่ด้วย นางจะกินยาให้สิ้นเปลืองไปด้วยเหตุใด ซื่อเทียนมองไปที่นางอย่างเกียจคร้านเดิมทีมันไม่อยากจะสนใจนางแต่เมื่อคิดได้ว่านางกำลังจะแอบไปหาเจ้านายของมัน ถ้าทั้งสองเจอหน้ากันแล้วนางฟ้องเจ้านายเก่าขึ้นมาถึงท่าทีของมัน มันต้องซวยแน่ ซื่อเทียนขยายร่างของมันและกลายเป็นเสือดำที่สูงเท่าผู้ชายในทันทีมีขนสีดำขลับและเงางาม มีรูปร่างสง่างามแขนขาที่ทรงพลังสมกับเป็นหนุ่มหล่อทรงเสน่ห์ในหมู่เสือดาวจริงๆซื่อเทียนคิดอย่างหลงตนเอง กู้เย่กระโดดขึ้นไปบนหลังเสือดำซื่อเทียนรู้สึกเพียงว่าหลังของมันยุบลงมันเกาอุ้งเท้าของมันใหญ่นี่ตัวหนักขึ้นกว่าตอนฤดูใบไม้ผลิมากถ้ากินมากกว่านี้จะกลายเป็นลูกหมูแล้ว กู้เย่นำจี้หยกที่พี่เฉินมอบให้ไว้พกติดตัวก่อนจากไปวางไว้ใต้จมูกของเสือดำเพื่อให้มันดมกลิ่นไปกันเถอะไปหาพี่เฉินกัน ซื่อเทียนขูดรูเล็กๆบนพื้นมันโมโหจนเกือบจะสะบัดคนที่อยู่บนหลังลงพื้นข้าเป็นเสือดูร้ายไม่ใช่หมาบ้านนะ ซื่อเทียนระงับความโกรธกลางกรงเล็บแล้วมุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วความเร็วนั้นเร็วมากจนเกือบจะทันรถไฟความเร็วสูงที่กู้เย่เคยนั่งเมื่อชาติที่แล้ว กู้เย่ใช้ขาทั้งสองข้างหนีบรางของเสือดำไว้แน่นและใช้สองมือจับผิวหนังที่คอของเสือดำอย่างแน่นหนา นางถึงสามารถเกาะติดอยู่ได้ไม่โดนสลัดตกจากหลังเสือ นางควรจะดีใจที่ซื่อเทียนเลือกถนนบนภูเขาดีไม่มีพุ่มไม้มิฉะนั้นใบหน้าของนางคงจะถูกกิ่งไม้และใบหญ้าข่วนเป็นรอยด่างบนใบหน้า ลมบนภูเขาพัดแรงจนกู้เย่ลืมตาไม่ขึ้น นางจึงหยิบหมวกกันน็อกจากห้วงมิติออกมาสวมใส่เสือดำวิ่งกระโจนไปตามถนนบนภูเขาร่างของกู้เย่เกาะอยู่บนหลังของมันแน่น ราวกับถูกทากาวติดไว้ด้วยกันชาติที่แล้วนางเคยซื้อสัตว์ร้ายที่ถูกฝึกมาขี่กู้เย่โอ้อวดว่าตนเองนั้นฝึกขี่จนเก่งมาก ตอนนี้ได้เวลาแสดงความสามารถออกมาแล้ว ภูเขาลึกขึ้นเรื่อยๆและเดินทางยากขึ้นเรื่อยๆเส้นทางถนนนั้นหายไปนานแล้วสองข้างทางเต็มไปด้วยก้อนหินน่ากลัวมีพุ่มไม้โรงหญ้ารกอยู่ทุกหนทุกแห่ง ความเร็วของเจ้าเสือดำค่อยๆช้าลงไม่ใช่ว่าร่างกายของมันเริ่มหมดแรงแต่มันกลัวว่าคนที่อยู่บนหลังของมันจะได้รับบาดเจ็บ ซื่อเทียนเป็นสัตว์ดุร้ายที่กลายพันธุ์รัศมีแห่งความอันตรายที่เล็ดลอดออกมาจากร่างกายของมัน ทำให้สัตว์ร้ายตัวอื่นๆทั้งหมดล่าถอยถุงยาขับไล่สัตว์ร้ายที่กู้เยี่ยพกมาดูเหมือนจะไม่ค่อยมีความหมายสักเท่าไหร่ ในตอนเที่ยงกู้เยี่ยสั่งให้ซื่อเทียนหยุดพักบนก้อนหินที่ยื่นออกมาระหว่างทางขึ้นภูเขา และหยิบขวดน้ำผลไม้ออกมาจากห้วงมิตินอกจากนี้ยังมีแพนเค้กต้นหอมไข่ไก่ของป้าเหยียนที่หอมมากๆเติมเต็มกระเพาะของนาง ดวงตาสีทองที่ส่องประกายของซื่อเทียนจับจ้องไปที่แพนเค้กต้นหอมในมือของนาง เจ้าเสือตัวนี้ชื่นชมฝีมือป้าเหยียนมาตลอด ถ้าเป็นไปได้มันไม่อยากจะกินเนื้อดิบที่ล่ามาแต่อยากจะกินอาหารที่ป้าเหยียนเป็นคนปรุงรสมากกว่า กู้เยี่ยพ่ายแพ้ต่อสายตาที่มองอาหารอย่างจดจ่อชวนน้ำลายสอของมันและหยิบแป้งไข่ไก่ออกมาสองกองและวางไว้ข้างหน้าเสือดำ ซื่อเทียนอ้าปากที่เปื้อนเลือดของมันให้กว้างเหมือนตือโป๊ไก่ตอนกินโสมมันเคี้ยวแค่คำสองคำก็หมดแล้วน้อยเกินไปแค่นี้ไม่พอยัดซอกฟันของมันด้วยซ้ำ กู้เยี่ยรู้ว่ามันกินเยอะขนาดไหนแม้ว่านางจะเอาอาหารแห้งทั้งหมดที่นางนำมาออกมาให้มันกินแต่สุดท้ายเจ้านี่ก็กินอิ่มไม่ถึงครึ่งท้องด้วยซ้ำ ข้าให้เจ้ากินหมดไม่ได้กระมังนะไม่เช่นนั้นข้าต้องหิวไม่มีอันใดกินแน่ๆในบรรดาสิ่งของที่กู้เยี่ยรวบรวมมาจากชาติที่แล้วในห้วงมิตินั้นๆแทบไม่เหลืออันใดให้กินแล้ว นางกำลังคิดอยู่ว่าจะปลูกไม้ผลในพื้นที่โล่งๆของห้วงมิติดีหรือไม่เผื่อว่าวันหนึ่งขาดแคลนอาหารขึ้นมาจะได้มีไว้กิน เมื่อคิดได้ดังนั้นนางก็ใช้ความคิดนำเมล็ดแอปเปิลโยนลงไปในบ่อน้ำอย่างส่งๆแล้วก็ไม่ได้สนใจอันใดมันอีก ตกเย็นขณะที่นางกำลังหยิบเครื่องดื่มและอาหารจากห้วงมิตินางพบต้นแอปเปิลกำลังผลิใบอยู่ข้างสนามเวลาในห้วงมิตินั้นเร็วกว่าข้างนอกเป็นร้อยเท่า ครึ่งวันของข้างนอกแต่ในห้วงมิตินั้นผ่านไปแล้วเกือบองค์เดือนอีกไม่กี่วันนางก็จะได้กินแอปเปิลฟูจิสีแดงหวานๆแล้วกู้เยี่ยรู้สึกตื่นเต้นมาก ภูเขาช่างหมั่งเป็นเทือกเขาที่สูงที่สุด ใหญ่ที่สุดและกว้างที่สุดในทวีปทั้งหมดขนาดความเร็วที่เหนือธรรมชาติของซื่อเทียนยังต้องใช้เวลากว่าสองวันเต็มๆกว่าที่จะเดินออกจากภูเขานี้ทางทิศตะวันตกของภูเขาช่างหมั่งมีทุ่งหญ้าที่ไร้ที่สิ้นสุดลมฤดูใบไม้ร่วงที่เยือกเย็นหญ้าและต้นไม้ก็เหี่ยวเฉากลายเป็นสีเหลือง ทำให้บรรยากาศแถวทุ่งหญ้าดูเสื่อมโทรมอีกทั้งบนแผ่นดินนี้เพิ่งเกิดสงครามไร้ซึ่งผู้คนก็ยิ่งทำให้มันดูรกร้างยิ่งกว่าเดิม ไม่รู้ว่าตอนนี้พี่เฉินเดินทางไปถึงชายแดนแล้วหรือยัง กู้เยี่ยพูดกับตนเองหลังจากทำการคำนวณแล้วหลิงเจเวียเฉินได้เดินทางกลับไปที่แคว้นเหยียนเป็นเวลาเดือนกว่าแล้ว สงครามที่ชายแดนของแคว้นเหยียนเริ่มตึงเครียดมากขึ้นพี่เฉินจะต้องถูกส่งไปเป็นกำลังเสริมโดยเร็วที่สุดอย่างแน่นอน ตอนนี้สงครามน่าจะใกล้เริ่มขึ้นแล้วใช่หรือไม่ เมื่อคิดได้เช่นนี้จิตวิญญาณของกู้เยี่ยก็ตื่นเต้นขึ้นมา นางกำหมัดแน่นและตะโกนออกมาเสียงดัง ไปกันเถอะไปสอดส่องกัน